ความมั่งคั่ง ชื่อเสียงและอำนาจ ผู้ที่ครอบครองทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็คือราชาโจรสลัดโกโลเจอร์คำคำหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนตายทำให้ผู้คนมุ่งสู่ท้องทะเล
เซ็ตเดี่ยวสูตรต่อสองห่อใส่ไข่ รู้ไหมว่าเขาจ้องจะเล่นคุณน่ะ
มันใช่เหรอวะ ว่าพอเถอะ การเดินทางในการเป็นราชาโจรสลัดในโลกแห่งใหม่ศัตรูใหม่ๆที่คอยจะปู้ยี่ปู้ยำผม เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่า โอ้อยู่หน้าเกม Blox Fruits นั่นสิครับจะว่าไปแล้ว Blox Fruits นี่มันก็เปิดมานานแล้วนะเนี่ย แต่ก่อนเราจะไปผจญภัยกัน ขอซื้อเซิร์ฟ วี ไอ พี หน่อยละกัน อ่าตังกูบินไปเรียบร้อยนั่นมันเงินที่กูจะเอาไปซื้อผ้าอ้อมตอนเข้านอนเลยนะเนี่ย แต่ช่างมันเถอะไหนๆก็ซื้อมาแล้ว เข้าเกมกันเลยดีกว่าแม่หน้าเกมมีความรู้สึกว่าอยากให้กูเล่นมากเลย มันต้องให้เราเลือกก่อนใช่ไหมว่าเราจะเป็นโจรสลัดหรือว่าเราจะเป็นทหารเรือ แต่ด้วยความดีของผมแล้วน่ะ ต้องช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้วป่ะโจรสลัดเลยดีกว่า แสงมันแยงเข้าไปในสายตากับตังที่กูมีอยู่หนึ่งร้อยบาท โอเวนเอ้ย ถ้าเป็นแบบนี้กูจะซื้อผ้าอ้อมใส่ตอนเข้านอนได้ยังไงกัน สงสัยต้องเก็บกล่องหน่อยแล้ว แค่การเก็บกล่องกล่องเดียวจากหนึ่งร้อยบาทมีถึงสามร้อยกันเลยเหรอ ว้าวเก็บอีกสักกล่องหนึ่งจะเป็นอะไรไปใช่ไหมล่ะ ดูนั่นสิเจ็ดร้อยบาท ถ้าในชีวิตจริงมันหาเงินเจ็ดร้อยได้ง่ายขนาดนี้ มันน่าจะเป็นอาชีพที่ดีมากเลยไหนดูซิว่าดาบมันราคากี่บาท หนึ่งพันกูบาทเลยเหรอ กูไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นไหนดูผลปีศาจซิมีผลอะไรขายมั่งโอ้ มีผลโลเกียขายด้วย และหนึ่งในนั้นก็คือผลน้ำแข็ง ซึ่งมันเป็นผลที่ดีมากเลยในการฟาร์ม มีดาบน้ำแข็งติดตัวให้แล้วด้วย แต่เสียดายกูไม่มีตังค์ เพราะงั้นผมเลยเอามือจับตูดแล้ววิ่งไปรับ quest เพื่อที่จะหาตังค์มาซื้อผลปีศาจ ซึ่ง quest ที่มันจะให้เราทำนั้นก็คือ การจัดการพวก bandit พวกนี้ โอ้ มันเป็น quest ที่ง่ายมากเลย เพราะผมน่ะเก่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะไปเปิดหน้าแม่งก่อนเลยแล้วกัน ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้ว่าผมเป็นคนคิดบวก คิดที่จะบวกกับพวกมันมานานแล้ว เออเชื่ออะไรเนี่ยนี่สิเหตุผลที่ผมรัก Blox Fruits เพราะเกมนี้ทำให้คนบินได้ แต่พวกนี้มันกระจอกเกินไปทำแป๊บๆเดี๋ยว quest มันก็เสร็จ มีเงินตั้งหนึ่งพันไปซื้อคาตานะกันดีกว่า พี่ชายผมขอคาตานะเล่มดีๆยาวๆใหญ่ๆแต่ดูเหมือนคาตานะที่พี่เขาให้มามันจะเป็นคาตานะโง่หนึ่งแต่ไม่สนใจหรอกครับ up stat กันหน่อยดีกว่า ตามความจริงแล้วน่ะพระเอกมันจะถืออะไรอ่ะมันก็เท่หมดแหละต่อให้ผมถือดาบไม้ในไมน์คราฟยังไงผมก็เก่ง ได้ของมาก็ต้องลองกันหน่อย ว่าดาบเล่มนี้มันดีจริงหรือเปล่า ผมได้ใช้กระบวนท่าดาบที่ผมได้ร่ำเรียนมาตั้งแต่เด็ก นั่นก็คือ WhiteLight Kung no Tokyo อีเชงเชงเชงอย่าให้กูพูดอีกรอบเพราะมันไม่เหมือนเดิมแน่นอน เมื่อกี้กูพูดอะไรไปกูยังไม่รู้เรื่องเลย ด้วยวิชาดาบที่ผมร่ำเรียนมาก็ทำให้ผมสามารถฟาร์มที่เกาะนี้ จนเวลสิบห้ากันเลยทีเดียว มันได้เวลาเปลี่ยนเกาะในการฟาร์มแล้ว เกาะต่อไปที่เราจะไปฟาร์มนั่นก็คือเกาะมังกี้อุกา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 แต่ให้ตายสิมันก็แค่ลิงจักจักรักจริงๆน่ะ
เพราะงั้นแล้วผมรักทุกคนนะครับ
ใจเกเรกันเข้าไป แต่การที่ผมได้สู้กับลิงพวกนี้ มันทำให้ผมได้ฝึกภาษาลิงไปด้วยนั่นก็คืออุกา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 ให้ตายสินี่กูกำลังจะกลายเป็นลิงเหรอเนี่ย กูว่ากูควรเป็นเกาะก่อนที่กูจะกลายเป็นลิงนะ ขอใช้ตังค์สักหนึ่งพันในการซื้อเรือเพื่อออกเดินทางกันหน่อยดีกว่า เอาแม่สาวน้อยดูเรือนั่นสิได้เวลามุ่งหน้าสู่เกาะบากี้ ดูเหมือนว่าเกาะบาร์กี้แห่งนี้จะมีคนขายดาบคู่อยู่ แต่ราคามันหมื่นสองพันเลยอ่ะ กูไม่ได้เอาตังค์หนึ่งพันบาทไปซื้อเรือมาที่นี่เลย โถเอ้ย สงสัยต้องฟาร์มพวกนี้จนกว่าจะได้ตังค์สักหน่อยแหละ ได้เวลาที่พวกมึงจะไปคุยกับลากมะม่วงแล้ว ในที่สุดตังค์ก็ครบหนึ่งหมื่นสองพันสักที โอ้ซื้อดาบมาทีกูจนเลย แต่ไม่เป็นไรเพื่อความเท่เราทำได้ ได้เวลาโชว์ของสักหน่อยแล้ว Starburst Stream อย่า เบียวหนักจนขั้นเวลหกสิบกันเลยทีเดียว มันได้เวลาไปเกาะใหม่แล้วสินะ บอสเกาะนี้กูไม่ตีหรอก ตีทั้งชาติมันก็ไม่ตาย เพราะกูใช้ดาบยังไงล่ะ เผื่อคนยังไม่รู้บอสบาร์กี้น่ะต่อให้คุณอัพดาบโหดขนาดไหน แต่คุณใช้ดาบคุณก็ตีบาร์กี้ไม่เข้าหรอกครับ เพราะงั้นแล้วข้ามไปเกาะทะเลทรายกันดีกว่า มาเกาะใหม่ทั้งสี่มันต้อง set spawn สิเหมือนผมจะลืมพูดไปหลายเกาะเลยเวลาที่ผมไปเกาะใหม่ผมก็จะ set spawn แบบนี้แหละ เอาเป็นว่าให้ทุกคนคิดกันละกันนะว่าผม set spawn ทุกครั้งที่ไปเกาะใหม่ มาเกาะใหม่แล้วก็ต้องโชว์ความหล่อเท่ให้พวกมันเห็นว่าเราเก่งขนาดไหน มาเลยไอ้พวก Desert Bandit กูจะโชว์ให้พวกมึงเห็นเองว่ากูเซ็กหยอกสุดต่อสองฮอใส่ไข่กูเก่งขนาดไหน แต่รู้สึกว่าเหมือนพวกนี้มันไม่ใช่กิ๊กกี้พวกมันสามารถเกือบฆ่าผมได้เลย แต่ประสบการณ์ของผมก็ทำให้ผมสามารถชนะพวกมันมาได้ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดผมยังเป็นอย่างนี้ต่อไปชีวิตในอนาคตน่าจะลำบากน่าดู ผมเลยออกเดินทางตามหาความฝัน เอาจริงๆแล้วผมก็จะไปฆ่าบอสลิงนั่นแหละ แต่ว่าผมเจอเข้ากับลุงคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเขาจะขายผลปีศาจให้เรา มันไม่ใช่ว่าขายหรอก มันเป็นการสุ่มผลปีศาจไหนๆเราก็อยากจะได้ผลปีศาจมาครอบครองหน่อยแล้ว เสี่ยงดวงสักนิดจะเป็นอะไรไปใช่ไหมครับ ผมก็เลยได้กดสุ่มผลปีศาจไปเลย แล้วดูผลที่มันให้ผมสิครับ โอ้ผลน้ำแข็ง นี่มันผลโลเกียที่เราตามหา แต่ใจจริงแล้วผมจะได้ผลแสงมากกว่า แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นผลที่ดีมากเลย ได้เวลาแดกแม่งเลย พอกินไปแล้วผมก็รู้สึกตัวสั่นขึ้นมาทันที รู้สึกขนลุกมากๆเลย คิดว่าผมรู้สึกว่าผมได้พลังเหรอครับ เปล่าครับปวดขี้ เดี๋ยวมา ลงตูดอะไรก็เรียบร้อยก็ถึงเวลาฟาดฟันใส่ศัตรู Starburst Stream เร็วกว่านี้ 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 อย่า กูเอาแม่งจริง ไงล่ะ มันก็แค่ลิงจักจักรักจริง ๆ อูกาอูกาอูกา ลิงก็ตายไปแล้ว ผลปีศาจใหม่ก็ได้ ใส่โค้ด restack กันหน่อยดีกว่า อ่า เรียบร้อยได้เวลาอัพ stack ใหม่ไหนดูซิว่าผมจะลองอะไร มีความคิดว่าเราได้ดาบน้ำแข็งมาขนาดนี้ เราเล่นสายผลปีศาจไปเลยละกัน เพราะงั้นมึงไปเลยละกันนะผลปีศาจเต็มที่ วันนี้มันเป็นวันที่ดีจริง ๆ เลยได้ผลปีศาจมาฆ่าบอสลิงอีกโอ้กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมกันดีกว่า ครั้งนี้น่าจะง่ายขึ้นอย่างแน่นอนมาเลยไอ้พวกกระโปรงกูให้หมดทั้งตำบลเลย มาสิพวกมึงก็ตีกูให้เข้า ส่วนกูเนี่ยตีพวกมึงฟรี easy easy ไอ้พวกกระจอกไอ้นั่นก็เลยเป็นการฟาร์มที่ทำให้ผมขึ้นเวล เก้าสิบ ได้อย่างง่ายๆ หลังจากที่เราเวล เก้าสิบ แล้วมันก็ถึงเวลาเปลี่ยนเกาะ ซึ่งเกาะต่อไปมันเป็นเกาะที่พิเศษมากเลย มันก็คือเกาะแห่งน้ำแข็ง มึงจะพูดให้มันดูอลังการทำไม ยังไงมันก็แค่เกาะหิมะโง่ๆหนึ่ง แต่ที่พิเศษนั่นก็คือเกาะนั้นจะขายเกโปะฮาคิ แล้วก็วิชาโซ เป็นไงล่ะฟังแบบนี้ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะถ้าเกิดตื่นเต้นเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าโอ้ดูนั่นสินี่มันเกาะหิมะนี่นะในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงแล้วไหนๆก็มาถึงเกาะนี้แล้วขอเรียนรู้ฮาคิและเก็บโปะหน่อยละกันนี่มันสุดยอดไปเลยการเรียนรู้ฮาคิและเก็บโปะคุณไม่ต้องแข็งแกร่งมาจากไหนเพียงแค่คุณจ่ายตังค์คุณก็จะได้วิชานั้นมาเองโคตรสุดยอดเลยได้วิชามามันก็ต้องลองกันหน่อยดูนี่สิผมกระโดดไปมาได้อย่างอิสระเลยเฮ้ยดูเหมือนโจรพวกนี้มันไม่ใช่คู่มือของผมเลยศัตรูที่จะเป็นคู่มือของผมได้ก็ต้องเป็นระดับบอสอย่างเดียวสิเพราะงั้นแล้วไอ้บอสเยติมึงเข้ามาเด้นี่สิสิ่งที่เราตามหาปลดปล่อย skill ได้เต็มที่ไม่เหมือนไอ้พวกนั้นแค่แป๊บๆเดี๋ยวมันก็ตายแล้วดูเยติตัวนี้สิมันทนรับตีนที่ผมปล่อยใส่มันได้อย่าง easy เลยโอ้แม่สาวน้อยแกก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ยแต่เสียดายเกินไปที่แกมาเป็นคู่ต่อสู้ให้กับฉันน่ะแกไม่มีทางชนะฉันได้หรอกเพราะกูน่ะเก่งยังไงล่ะเพราะงั้นแล้วไอเยติไปเป็น อี เอ็กซ์ พี ทำให้กูเวลขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบซะว้าวเวลหนึ่งร้อยยี่สิบดูเหมือนว่าเกาะต่อไปจะเป็นเกาะมารีนฟอร์ดที่เราต้องไปฟาร์มสินะแต่ก่อนเราจะไปฟาร์มที่เกาะใหม่กันขอแวะซื้อของหน่อยอ่าเรียบร้อยหนึ่งแสนกูบินไปเลยแต่ไม่เป็นไรพอดีผมมันรวยมากอ่ะคนมันรวยอ่ะอืมได้เวลาออกเดินทางกันแล้วล่ะการเดินทางฉันและเจอคือการเรียนรู้ขับเรือวนไปวนมาอาจจะดูน่าเบื่อเกินไปแวะตีบอสสักสองสามตัวก่อนไปถึงเกาะมารินหน่อยละกันมึงมานี่ดิกอริลลาคิงมาเป็นทางผ่านให้กูเติมหน่อยจบคลิปนี้ไปกูจะโดนกรมอนุรักษ์สัตว์ฟ้องไหมเนี่ยงั้นมาจัดการอะไรที่มันเป็นคนกันหน่อยไหนดูซิบากี้นายมันจะโหดสัตว์รัสเซียขนาดไหนแต่โทษทีนะครั้งนี้กูไม่ได้ใช้ดาบต่อสู้ถึงอาวุธที่กูใช้มันจะเป็นดาบแต่มันเป็นดาบน้ำแข็งมันไม่เกี่ยวกับดาบกูตีมึงเข้าแน่นอนฮ่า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 กูนี่มันนักแสดงสมบทบาทจริงจะเป็นตัวร้ายก็เป็นได้ดีจริงๆเลยรู้สึกเสียเวลามามากเกินไปแล้วถึงเวลาไปเกาะมารีนแล้วล่ะอู้ ดูเหมือนว่าเกาะข้างหน้าจะเป็นเกาะมารีนฟอร์ดนะ <laughs> ต่อให้เป็นเกาะใหม่แต่ใจที่เธอมีให้เขามันก็ไม่เปลี่ยนหรอกนะกูว่ามันไม่เกี่ยวกันหรอกนะก็อย่างที่ว่าไปแหละมันไม่เปลี่ยนหรอกก็มาถึงเกาะปุ๊บฟาร์มกิกกี้พอว่าถึงประมาณนึงแล้วก็ไปฟาร์มบอสนี่มันวงจรอุบาทชัดๆเลยแต่รู้สึกการตื้อบอสครั้งนี้ของผมมันเป็นอะไรที่โคตรคุ้มสุดๆไปเลยเพราะว่าผมได้ผ้าคลุมสุดเท่มาใช้เดี๋ยวนะมึงกองทัพเรือแต่พอกูฆ่ากูได้ผ้าคลุมหนวดขาวนี่มันโคตร make sense เลยนี่หว่าแต่ช่างมันเถอะเกมมันทำไมมึงเล่นมันก็เล่นไปซะอย่างที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นวงจรอุบาทและแล้วก็ฟาร์มเวลจนถึงเวลร้อยห้าสิบและอย่างที่ทุกคนรู้กันครับเวลถึงตามที่มันกำหนดแล้วได้เวลาเปลี่ยนเกาะสินะเฮ้ยกูชอบวงจรนี้ว่ะรู้สึกว่าเกาะต่อไปจะเป็นเกาะสกายเปียสินะเฮ้ยดูนี่สิมันมีสะพานแล้วเฮ้ยอันนี้ตกใจมากเลยเนี่ยผมไม่ได้กลับมาที่โลกหนึ่งนานมากเลยอ่ะมันมีสะพานแล้วเนี่ยคิดถึงสมัยที่ต้องเก็บโปะขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะแต่มันก็ดีนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มันไม่ได้ซื้อเก็บโปะมาเป็นอะไรที่โคตรดีสุดๆไปเลยสะพานนี่มันสุดยอดมากเลยมึงไม่ทำแบบนี้มานะแต่ตอนเกมเปิดปะเราว่าเราเลิกบ่นถึงสะพานกันดีกว่าถึงเราจะบ่นถึงสะพานให้ตายยังไงเธอที่ไม่มีใจให้เรายังไงเขาก็ไม่กลับมาหาเราอยู่ดีรู้สึกว่าสักวันกูต้องเปลี่ยนชื่อซีรีส์กลายเป็นหาคำคมอกหัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะได้คำคมอะไรมั่งเลิกทำอะไรที่มันไร้สาระเลิกทำอะไรที่มันมีประโยชน์ดีกว่าขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงวงจรอุบาทคอนเทนต์หลักๆของวงจรนี้ก็คืออัด monster ไปเรื่อยอัดแม่งให้ตายอัดไปเรื่อยๆจนกว่ามึงจะเวลตามที่มันกำหนดไว้ และก็ใช่เลย เวลร้อยเก้าสิบแหม่วงจรอุบาทกูชอบ รู้สึกว่าเหมือนต่อไปเราต้องไปคุกอิมเพลดาวสินะ แต่เกมนี้มันก็แปลกนะเนี่ย โจรสลัดเข้าออกคุกได้อย่างง่ายดายมึงบ้าปะครับ เข้าคุกไปกูว่าโดนจับดิ แต่โทษทีนี่มันระบบเกมกูไม่โดนจับหรอก ให้เขารู้กันไปเลยว่า Blox Fruits น่ะ กูไม่ได้เล่นนานขนาดไหน ดูสิครับ มันมีทั้ง quest ฆ่าบอสและ quest ฆ่ากิกกี้ มึงอัปเดตไปไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ก็ตามเช่นเคยครับวงจรอุบาทระดับกิกกี้พวกนี้ฆ่าไม่กี่นาทีเดี๋ยวมันก็ขึ้นเวลได้แล้ว ผมก็เลยมีความคิดว่าผมจะฟาร์มเวลให้สามารถตึก quest บอสได้ และนั่นแหละครับ จนเวลประมาณ สองร้อยสิบ กันเลยทีเดียว ถึงเวลาในการทำ quest บอสแล้วสินะ แต่เดี๋ยวก่อน ผมว่า part นี้เอาไว้แค่นี้ก็ดีกว่า part สองจะมาเร็วหรือมาช้าก็อยู่ที่กระแสการตอบรับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดอยากให้มาเร็วก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ WhiteLight Kung คนนี้ด้วยเลยนะครับ หรือว่าแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่เขายังไม่เคยดู ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากจริง ๆ เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ see you ในเกม บาจ้าบาจ้า เจอกัน อี พี สอง หรือว่าจะเป็น Grand Piece อี พี สอง กันนะกราบตีนทุกคนครับผม อย่างเช่นเคย เอา intro มาเป็น outro
ไปนะ ไปนะ